สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ผีไอติม แต่เราต้องรอมันดาวน์โหลด เราแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วครับ เพิ่งเล่นเองนะครับ ใส่อายุของเราอะครับ เราอายุ แปดโอเค ลงมาเลยครับแปดขวบ โอเค เริ่มกันเลย วันนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราเราจะมาวันนี้น้องเราจะมาช่วยด้วยนะครับ โอเคมาดูกัน นี่มันเพื่อนเรานี่เจ้าอ้วนนะครับ
Oh,
ที่เราชื่อว่าเจ้าอ้วนนะครับ
hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
โอ้ เขาเลือกไอติมอยู่นะครับ โอ้ไม่นะเพื่อนเราโดนนะครับ อ๋อน้อง น้องไม่ช่วยแล้วครับ ปล่อยให้พี่เล่นคนเดียวเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ วิมีด้วย โอเค ลงอวกาศ เราจะต้องไปอยู่ในกระท่อมเล็กนะครับ โอเค เราต้องแอบผีไอติมนะครับ I got to get the kids today.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chubby ones.
Abakadi choppa demon.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Five to five is ready kid. I'm gonna ice cream pan.
<laughs>
โอเคนะครับ ตอนนี้ผีติมมันก็หายไปแล้วนะครับ เราจะต้อง หยิบแผนที่ ว่าผีติม นั่นไงว่าแล้ว เราต้องรีบใส่ก่อนนะครับ ใส่ไม่ทันอีก เราต้องรอนะครับ เพราะว่าผีติมจะไม่เปิดประตูมาครับ เราจะไปร้านกาแฟนะครับ เราจะไปค้นหารหัส ผีติมก็อยู่ในร้านนะครับ เราจะล่อผีติมมาครับ โอเค เอ้า โอ้โห มาจ้าบอะไรตรงนี้นะครับ ผีติมมันชวามาครับ Yes! ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ โฆษณามาตามเคยเลยครับ โอเค เราจะต้องหาทางก็คือ เราจะต้องตัดสายไฟ เพื่อจะเปิดประตูนี้ออกมานะครับ อันนี้ที่พันสายไฟ อ๋อ เปิดก่อนเลยครับ โอ้ผีติมหลับอยู่ เราจะต้องหยิบน้ำมันด้วย เราจะต้องค่อยย่องย่อง อ๋อน้ำมัน น่าจะไม่อยู่ตรงนี้ครับ โอ้น้ำมันเราเจอน้ำมันแล้วครับ หยิบน้ำมันขึ้นมา โอ้ยังไม่ตื่นนะ โอเคไปกันต่อที่สวนสนุก โอเค เราจะวางไว้ครับ อยากได้เหรียญมาปั่นนะครับ โอ้โอ้โห ตอนนี้นะครับเรากำลังหนีผีติมอยู่ใช่ไหมครับใช่ครับ และตอนนี้ผีติมก็ไปแล้วนะครับ เดินไปต่อเดินไปต่อ ใกล้ถึงแล้วครับ มันทำแบบไหนกันนะเนี่ย แบบนี้เหรอ ไม่ถูกนะครับ หรือว่า แบบนี้ ไม่ถูก หรือว่าจะเป็น แบบนี้ อ๋อ หรือว่าแบบนี้ หรือว่า สองนี้ เราจะตัดภาพตอนที่เราเราทำเสร็จนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็เปิดได้แล้วนะครับ โอเค เราต้องรีบก่อนที่ผีติมจะมาค่ะ โอ้โห ไม่ต้องมาคุยกันเลย ชวามาได้เวลา จังหวะ โอเคเราจะต้องซ่อนกันแล้ว เราต้องรีบไปหากุญแจนะครับ กุญแจจ๋าอยู่ไหน เอ้ย กุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหนนะ อึ๊บเอา กุญแจหายไปไหน เราลองดูในนี้กันก่อนครับ กุญแจ กุญแจจะอยู่ในเสื้อแจ็คเก็ต แต่ตอนนี้เราต้องหาเสื้อแจ็คเก็ตก่อนนะครับ บางทีเสื้อแจ็คเก็ต อาจจะอยู่ในแถวๆนี้ก็ได้ครับ น้องผมบอกว่าเสื้อแจ็คเก็ตอยู่ไหน อยู่ไหนครับ
เดี๋ยวผมช่วยหาเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมทำให้ครับ
บอกหน่อย บอกเลยครับ อ๋อ
เดี๋ยวผมทำให้ครับ
เราเจอเสื้อแจ็คเก็ตแล้วนะครับ
หยุด
ขอบคุณ
อยู่ตรงที่คุณบอกนะ
โอเค รับกุญแจ หวังว่าผีติมจะไม่โผล่มาตอนนี้นะ
ดูนะครับว่าผีไอติมอยู่ไหน
เราต้องรีบเกาะ โอ้โห
ผีไอติมมันอยู่ตรงนั้นแหละครับ
โอเค เราจะต้องเดินย่องย่องนะครับ เดินย่องย่อง เดินย่องย่อง เดินย่องย่อง
แต่ระวังผีไอติมกัดนะครับ
ครับ อันนี้เราเล่นเกมผีไอติมภาคหนึ่งนะครับ โอ้ย จังหวะนี้แหละรันอา
ระวัง ระวังผีไอติมกัดนะครับ
มาหาผีไอติมจะพ่นให้เรากลายเป็นสมูทตี้ครับ โอเค เราได้กุญแจแล้วครับ ที่ต่อไป
ก็ดอนสไลเดอร์
ไม่ใช่ครับ ที่ต่อไปร้านกาแฟครับ ครับ
นึกว่ากระดานสไลเดอร์
อาจจะต้องดูจังหวะ
ข้างเรีย
คราวนี้ผีตีมันอาจจะยังอยู่ในนี้นะครับ โอเค อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นะครับ มา ไอ้จีก็มาดิแบฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย เอ้ย ต้องรีบ รีบสิ เร็วเร็วเข้า ไม่มี ข้ามข้ามข้าม เฮ้ย มาสิ ฮ่าฮ่า ชุบชุบ ต้องรีบ รีบ เร็วเร็วเร็ว เร็ว โอเค เราได้รหัสมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วต้องรอให้ผีติมออกไปก่อนนะครับ โอเค เดินย่องย่องเดินย่องย่องครับ โอเค จังหวะนี้เลยครับ แล้วต้องเดินย่องย่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เราได้เหรียญมาแล้วครับ เราจะไปใช้ปืนยิงหน้าผีติมกันนะครับ โอเค โอ้ มามามา มาต่อยมวยหน่อยมา โอ้โห ปิดประตูไม่ ไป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  อ่า มาดี โอเคนะครับ ส่วนนี้ ต้องรีบ ต้องรีบไป ที่ต่อไปนะครับ เครื่องเล่นเด็ก โอเค โอเค ไปต่อ เราจะต้องไปหยอดเหรียญเพื่อเอาปืนนะครับ ที่หยอดเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค กดปุ่ม ตรงเร็วๆ โอเค ได้แล้วครับ ปืนนี้เราจะใช้ จัดการกับผีติมนะครับ เราเราลืมของนะครับ เราลืมของ เราลืมของที่ร้านกาแฟนะครับ ไม่ใช่ของอะไรหรอกครับ แต่เป็นที่เหมือนกับว่าไขควง โอเคมันอยู่ตรงนั้น เปิด เปิด โอเคจังหวะนี้แหละ ไม่มีอีก วัดโถ มา จะต่อยแวนหน่อยไหม มา เออฉันไปทางนี้แหละ โอ้ จะมาทางนี้อีก ขอไปทางนี้โอ้โห จังหวะนี้แหละบรัน ผมว่าเราไม่ตกใช้แล้วครับ เอ้ยกดผิดทาง โอ้โห แต่อย่างน้อยมันก็ถูกที่นะครับ มันเป็นสถานที่ที่เราต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับ โอเค เราจะต้องมุดเข้าไปท่อครับ มุด มุด เอ้ย ท่อนี้ดองเค็มมากเลยครับ เราจะต้องการเปิดอะไรครับรอแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดได้แล้วครับ โอเค เดินไปต่อ หัวผีติมยังไม่ตามมานะ โอเค จังหวะนี้เราเติมน้ำมันก่อนครับ เติม โอเค หัวยังไม่โผล่มาตอนนี้นะ ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคนะครับ ผีติมไม่โผล่มา แต่กลัวด้านนี้นะครับ ที่ผีติมจะ ไม่โผล่มา โอเค ผีติมไม่โผล่มา ต่อไปเราจะต้องไปเอารถนะครับ โอเค ไป ที่ต่อไปสถานีดี เก็บของ โอเค จังหวะนี้ เราเปิดประตูก่อนนะครับ เราจะต้องเล็งไว้ที่ปุ่มนี่ โอเค แล้วเปิดรถได้แล้ว โอเคนะครับ คราวนี้น้องบอกว่าขอช่วยด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเอาน้ำมันไปเติมรถนะครับ อะไรนะ
เล่นแบบรถ
เดี๋ยวจะขับรถชนผีติมครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง let's go วู้ฮู้ แบบนี้สิถึงจะเท่ อึ๊บ อีก
เมื่อไหร่คุณจะไปหาผีไอติมครับผมรออยู่
ไม่ครับ ผมไม่ได้ไปหาผีติมครับ ผมจะไปชนซับ ผมจะไปชนนี้ครับ
งั้นผมไปชนครับ
ชนผีติมเหรอครับอ๋อ ผมเคยลองแล้วค่ะ ถ้าเกิดชนผีติมนะครับ ผีติมมันก็จับเราได้อยู่ครับ แล้วเมื่อไหร่จะชนได้เนี่ย สามสองหนึ่งโอเค เราชนได้แล้วครับ น้องบอกว่าชนผีติมได้นะครับ แต่ว่า โอ้ ซ้าย แล้วตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราชนผีติมก็แปลว่าเราจะตายนะครับ เพราะว่าผมเคยชนแล้วนะครับ แล้วผีติมมันมา แล้วผีติมมันก็จับเราง่ายแบบง่ายได้เลยครับ เอารถออกก่อน ผีติมไปแล้วครับ เฮ้ยผลักไปสิ ตอนนี้นะครับ น้องบอกให้ขึ้นรถนะครับ
ขึ้นรถสิ
เราจะขึ้นรถไปทำอะไรเหรอครับ
เออขึ้นรถ มันจะเล่นมั่งครับ
อ้าวขับรถเล่นเหรอฮะแล้วถ้าเกิดผี
เปล่าครับ ขึ้นรถ
อ้าว
ขึ้น
เอ้ยเอ้ย
รถฉันบอก
วายไปแล้ว เมื่อกี้ตกใจเลย
บอกแล้วว่าต้องให้ขึ้นรถนะครับ แล้วว่าต้องให้ขึ้นรถ
ขอโทษทีนะ เปิดไปไปไปเปิดดิ
เข้ารถผีไอติม
ตอนนี้นะครับเราจะต้องไปเอากุญแจก่อนครับ ต้องเอาผีไอติมไปก่อน ขับรถได้ไงล่ะครับ ผมขับรถไม่เป็น
เอา
งั้น ผมมีไอเดียนะครับเราจะยิงเราจะล่อผีติมแล้วก็ใช้ปืนยิงนะครับ
แต่ปืนคุณหายไปไหน
ปืนผมอยู่ในรถผีติมนะครับ
ผมบอกว่าให้ขึ้นรถผี
ผมไม่อยากขึ้น
ต้องงง
ส่วนนี้แหละ มา เนี่ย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 เอากระสุนหมดอุ้ย
หยุดหยุดเลย
โอ้แล้วมา
บอกว่าให้ขึ้นรถตั้งแต่แรกก็
เรา เราไม่ทันนะครับ ตอนนี้นะครับน้องเราไปคนเล่นนะครับโอเค น้องรู้น้องปันครับคุณรู้หรือเปล่าครับว่าจะต้องออกยังไงครับ
รู้ครับ ก็เปิดประตูนี้ไปสิครับ
ประตูนี้ล็อกครับ
มันจะต้องหากุญแจก่อน
เปิดในเกสสิครับ
เคสนี้ไม่มีเคสนี้ก็มา เคสนี้ก็มามาไปไหนก็มาไม่
ไม่มีทุกเกส
ตัวในถังขยะแกะ ตัวในถังขยะไม่ได้นะครับ
เราสามารถใช้ลูกอันนี้ปาใส่กระจกได้นะครับ
นี่ครับกระจก
กระจกอยู่ตรงนั้นครับ
เอ้า
ปะ ปาเลยครับ ซับซอกหนึ่งแล้วก็โอโอ ผีระวังนะครับถ้าเกิดผีติมผมมาตอนนี้เหรอครับ โอ้โห เราต้องรอให้ผีติดไปก่อนนะครับ เอาลูกบอลไปด้วยเหรอครับ กดเลยครับ คุณจะปาใส่ผีติมเหรอครับ แล้วมันมาแล้ววิ่งสิวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ขึ้นรถ
จะขึ้นรถอยู่
ถ้าเกิดคุณตายคราวนี้จบแล้วครับ ปิดประตูกวยปิดปิดประตู เข้าแผนที่ แผนที่ไปลงรถ แผนที่ กดไปลงรถ เออ ไปลงรถ
จะกลับที่บ้าน
อ้าวแท้คุณต้องกลับไปที่บ้าน เราต้องมีกุญแจก่อนถึงจะกลับไปที่บ้านได้
เอ้า แล้วคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรก
แล้วถ้าเกิดผีติมโผล่มาล่ะครับ ถ้าเกิดคุณขับรถชนกับผีติมผีติมจะมาจัดการคุณนะครับ ประตูเปิดประตูเสีย
ไปครับหนู อันนี้หนูจะเอาเลยค่ะ
เอา เปิดประตู เดินไป เหยียบอันนั้นเลย
ไม่เอา
คุณมันไปผิดทาง ทางนั้นผมเห็นผีไอติม และทางนั้นเข้าไปอีก
เออ
เหยียบเลยเออ
ชนไปเลย
มันต้องแบบนี้สิครับถึงจะเท่
เจ้าผีจริง ผีเต็มอยู่ไหน
เราจะต้องยกอันนี้นะครับ เข้าไปในรูนั้นเลยนะครับ
ผีเต็มอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้เราจะต้องเปิดประตูนี้นะครับ เปิด เปิดประตูนี้นะครับ
โอเค
เราจะต้องทำลายนี้นะครับ
นะ
แต่ก่อนที่เราจะทำลาย
เดี๋ยวก่อน
ขอตัดภาพตอนที่เราทำลายเสร็จนะครับ เอานิ้วออก ตัดภาพ ตอนนี้นะครับ เราก็ทำลายนี้ได้แล้วครับ ประตูปิดอยู่นะครับ เราต้องรีบก่อนที่ผีติมจะตามเรามาครับ เห็นเสียงให้อ่านแต่เรายังไม่อ่านก่อนนะครับ มันน่าจะอยู่ไหนสักแห่ง อ้าวเราเจอแล้วครับ เราใกล้จะผ่านแล้วครับ อุ๊ย ได้กุญแจมาแล้วครับ ในที่สุดเราก็ได้กุญแจมาสักทีนะครับ ปีนขึ้นไป โอเคนะครับ ต่อไปเราเหลือแค่เพียงแค่กลับไปที่บ้านนะครับ ผีติมหายไปแล้วครับ โอ้ ยังไม่หายอีกนะครับ มา ไม่ อุ้ย เราต้องรีบนะครับ ไป
เย้เราสำเร็จแล้ว ในที่สุดก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ เย้เราเราช่วยเพื่อนสำเร็จแล้วนะครับ กระโดดเลยเพื่อน ในที่สุดเราก็ผ่านมาแล้วนะครับ เย่เราผ่านแล้วครับมาดูกันว่าเราจะได้ เครื่องปั่นนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้คอปเปอร์ด้วยนะครับ รอภาคสองนะครับ